ท่านไปในวัดเนี่ย ไม่ได้มีแต่แค่พระสงฆ์ที่ให้เราไปกราบ ยังมีการให้ทานพระ เอ่อ ให้ ให้ทานอาหารปลา อ่า นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย หรือไปฟังเทศน์ หรือไปกราบพระพุทธรูปในโบสถ์ อะไรอย่างเงี้ยครับ ไปเถอะครับ อย่า อย่า อย่าเลือกปฏิบัติ บอกอย่างนั้นดีกว่า
อืมพี่เอรู้สึกยังไงบ้างกับการที่คุณบอกว่าอาทำอย่างเงี้ยไม่กลัวบาปหรอกคนธรรมดายังกลัวบาปเลยแต่นี่ทำในผ้าเหลืองพี่เอจะบอกอธิบายตรงนี้ให้คนที่เขามีคำถามตรงนี้ยังไงบ้าง
แต่ต้องบอกว่า
ก็พี่ยังบอกนี่ไง บอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกครับ แล้วก็ไม่ต้องไปตัดสินท่าน ไม่ต้องไปถามท่าน แล้วก็ท่านน่ะรู้แก่ใจว่าท่านได้อะไรกับการกระทำในครั้งนี้ ถ้ามีคนที่พูดบอกว่า ถ้ามันไม่ไหวจริง ๆ สึกก่อน สึกก่อน ออกเที่ยวเลย
เออ
จบ บาปก็จะน้อย
ก็คือ
อันนี้พี่เอกก็อยากจะบอกกับคนที่แบบ
ใช่ครับ สึกเลยเหอะ เพราะว่าเรารู้จิตเราแล้วอะว่า จิตเรา เรา เราไปแล้วอะ เราไม่อยู่ในผ้าเหลืองแล้วอะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า อ่า
ใส่ไปก็ออกเถอะ
อ่า
ออกจากคราบนั้นมาเป็นฆราวาส เที่ยวเลย
เออ
มีเงินแล้วด้วยเที่ยวเลย
อุ้ยแรงมาก
แต่ต้องบอกว่าพระที่ดีๆก็ยังมี
พระที่ดีก็ยังมี
ใช่ครับ ก็อย่างที่พระท่านปฏิบัติเนี่ย เอาที่บุตรพูดจริง ๆ อะครับ หลวงปู่หลวงตาบาง บางองค์ บางรูปเนี่ย ท่านมาโดน มาโดนกิเลสพวกนี้ยั่วยุเนี่ย ทำไมท่านถึงได้ทนได้ เพราะว่าท่านปลงแล้ว นั่นมันคือสังขาร ท่านปลงแล้ว แต่ทำไมท่านถึงได้อยู่ได้และปฏิบัติได้ แล้วก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเชื่อมั่น ผมว่ากราบในบารมีท่านมากกว่า
พี่เอก
บารมีท่านน่ะทำให้เราเชื่อ
พี่เอกเคยมีประสบการณ์ไหมคะแบบพระที่เรากราบนับถือมา
ด้วยความที่เราก็ไป
เป็น